นะฮะ ถึงแม้จะเพิ่งมานะครับแต่ก็มานะครับ
วิชัยกับตู้เสิร์ฟก่อนนะครับ
เอาละ เริ่มแล้วโดยเป็นมือวิชัยเสิร์ฟนะฮะ เป็นโอ้ น้องตู้ทำเสียแบบง่ายได้เหลือเกินนะครับเป็นสกอร์ที่1-0นะครับ เรามาทางด้านของไก่ต้มน้ำปลาแล้วเสิร์ฟติดเน็ตไปลูกนี้นะครับ เรามายกสูงลูกนี้ขึ้นมาโอ้โหติดเน็ตนะครับสงสัยเพิ่งจะเกมแรกนะครับ อาจจะยังไม่มานะครับทางด้านของวิชัยแซนเฮิร์ส ยกของเราลูกนี้ ว่าไงครับ โอ้โหลูกนี้ลงนะครับ โอ้ไก่ต้มน้ำปลาเปิดนำไปก่อนเลย นี่มันมือทองฝั่งนู้นนะจ๊ะ สิงสนามซ้อมไก่สนามจริงนะ เอาเลย แล้ววิชัยกู้คืนฟอร์มกลับมาไม่ได้เลยนะ โอ้โห คู่นี้เป็นม้ามืดกันไม่มาซ้อมแต่ว่าจับกันตลอดโอ้โหติดเน็ตไปนะครับ แล้วคู่ที่ ยกสูงขึ้นมาตรงนี้แล้วหยอดมาแล้วขึ้นมาครับเข้าทางปืนแล้วโอ้โห กระสุนด้านนะครับเมื่อกี้กระสุนด้าน เราเป็นทางด้านของแบงค์เสิร์ฟยาวๆไปครับโอ้โหลูกนี้ หลอกทั้งทีมตัวเองหลอกทั้งกรรมการและหลอกคนดูด้วยนะครับลูกนี้ ห่างกันไม่มากลูกนี้ลงครับลูกนี้ เอาละฝั่งนู้นเริ่ม ตามมาแล้วนะครับ เหมือนทุกอย่างจะเข้าทางจักรพรรดิอลิสโลกเข้าทางปืนอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้ตามมาติดๆเลยนะครับ
อ้าวพี่เล่งเหรอ
ไม่ปล่อยให้ทางด้านของไก่ต้มน้ำปลาทิ้งห่างเลยอ๋อลูกนี้ติดอีกแล้ว
สัญญาแล้วตื่นเหรอฮะ ไปเหรอ
โอ้ตามมารวดเร็วทันใจจริงๆนะครับฝั่งนู้น
เหรอ เออไปหาตัว
ขึ้นมาแล้วเข้าทางปืนอีกแล้ว โอ้ ออกนะครับลูกนี้โอ้ น่าเสียดายจริงๆนะครับลูกนี้ แต่ว่าโอ้โหลูกนี้ลงครับโอ้โห ลูกนี้เป็น ต้องชื่นชมนะครับลูกนี้ชื่นชมพลพลจริงครับโอ้โห มันจะหยอดก็ไม่หยอดแต่ตัดไปกลางคอร์ตอย่างนี้โอ้โหตายครับอย่างนี้ แล้วเข้าทางปืนอีกแล้วยังไงอยู่ โอ้โห แล้วมาโอ้ลูกนี้รีบไปนะฮะ8-7แล้วนะจักรพรรดิแอลิสขึ้นนำแล้วนะโอ้โห เป็นหน้าของไทยชมน้ำปลายังไม่ยอมให้จักรพรรดิแอลิสขึ้นนำนะฮะยังไม่ทิ้งลูกนี้ว่าไงครับโล โอ้ครับลูกนี้ โอ้โห ตัวตูไม่ชอบกินของหวานครับตูชอบสั่งหวานน้อยฮะ แล้วขึ้นมาลูกนี้อีกแล้วก็โอ้โหแปลได้สวยเลยโอ้โห เข้ามากลางคออย่างนี้ครับรอบเป้าพลพลไปด้วยนะฮะ เอานะจักรพรรดิแอลิสตามขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะ แล้วจังหวะขึ้น10ก่อนนะฮะมีผลต่อจิตใจนะฮะลูกนี้ โอ้โหยังได้อยู่ สุดยอดลูกนี้กับการพูดไม่ออกแล้วโอ้โห ยังได้อยู่โอ้ โอ้โหพงศกรบอกว่าคุกเข่าลงไปซะ เอาละพายชมน้ำปลาได้ขึ้นนำอีกครั้งแล้วนะโอ้โหยอสวยมากนี้ เอาอีกแล้ว ยังได้อยู่ โอ้โหมัน โอ้โห รอเป้าอีกแล้ว
โอ้มันมา
เอาละคุณฟอร์มจะกลับคืนมานะฮะ วันนี้จะมาช้าหน่อยนะไปยกขิงมาฮะ เอาละจักรพรรดิอาลิสขึ้นนำอีกครั้งนะ เอาละที่ผมบอกไว้ลูก10แต้มนี่มีผลต่อจิตใจนะ ใจจมน้ำปลาจริงโอ้โห เอาแล้วตรงนี้ ตอนนี้ลมนิ่งมากเลยนะ โอ้
โอ้โห
นึกว่ากระสุนติดมิสไซล์มาแล้วเมื่อกี้ เสิร์ฟโอ้โหลูกนี้เอาอีกแล้วนะ พลพลว่าพลพลขอรับจบเองนะฮะเกมนี้ เราขึ้นมาแล้วโอ้โห ตอนนี้จิตใจของนักกีฬาเริ่มแย่แล้วนะ คะแนนเริ่มตีห่างไปเรื่อยๆนะจะกู้เกมกลับมายังไงนะลูกนี้มาแล้ว เป็นมือตบที่อันตรายจริงนะตัวว่าระยะตบของฉันน่ะคือทั้งสนามยังไงล่ะ โอ้โห ตรงนี้ ตัดมาสวยมากนะ ห่างกันอยู่แค่6แต้มเท่านั้นนะ โอ้โห แต้มเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ไม่ได้แล้วไก่ต้มน้ำปลาต้องหาทางแก้เกมกลับมานะฮะ เอาละฮะ อีกแค่2ลูกเท่านั้นนะ เรายังขึ้นมาอยู่ไก่ต้มน้ำปลาไม่ยอมนะฮะโอ้โหลูกนี้ สุดยอดนะฮะ ตัวกับวิชัยถึงกับขาอ่อนเลยนะดึงมาไม่ทันนะลูกนี้ แล้วโอ้โห ตอนนี้นักกีฬาเริ่มจะกดดันตัวเองแล้วนะสกอร์เริ่มขึ้นไปสู่ match point ขึ้นแล้วฮะ แต่บนฝั่งนู้นจะเริ่มไม่ทำเกมแล้วหรือเปล่าฮะโอ้โหแล้วลูกนี้จบไปแล้วนะฮะ จบเกมไปนะเกมแรกนะ21-12นะได้เป็นจักรพรรดิแอลิสชนะไปในเกมแรกนะฮะแต่นักกีฬาต้องไปทำการบ้านมาใหม่นะฮะ
21-12 นะครับตู้กับวิชัยชนะไปนะครับ
ไปซื้อแผนนะฮะ
21-12 นะครับ